สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง องค์ที่ ขัดตาใจ ของหลายท่านนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันอย่างถล่มทลาย สำหรับองค์นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน พ่อใหญ่มหาบอกแล้วว่าองค์นี้เป็น บล็อกพิมพ์โบราณนะครับเราดูเส้น เรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์ล่ะครับ เส้นขอบกระจกหรือเส้นวาสนาเนี่ยยาว ยาวลงมาเลยนะครับ ซึ่ง ดังที่ได้บอกแล้วนะ พิมพ์ใหญ่โยนะ สมาชิกที่ท่าน สงสัยกันคือไม่เคยได้ยินคำว่าพิมพ์ใหญ่โยนะ มีจริงปรากฏหลักฐานจริงนะ ท่านสมาชิก ก็ลองไปสืบค้นดูเพิ่มเติมนะ กล่าวไว้โดยละเอียดแล้วพิมพ์ใหญ่โย เป็นยุคชาวบ้านนะ เรา คุ้นหู ชินตากับช่างหลวงถูกต้องไหมครับสามช่างหลวงอะที่ว่า เราคุ้นเคยกันอะนะ แต่ก่อนช่างหลวงก็มี ชาวบ้านนะ ทำมาชาวบ้านก็ฝีมือบ้างไม่มีฝีมือบ้าง นะ ทำมาแกะมา ก่อนชาวบ้านก็ยุคโบราณอันเนี้ย ท่าน สมเด็จท่านทำเองบอกเองแกะเองแล้วก็ ต่อมา ก็เอามากด เนี่ย จึงได้มียุคต้นยุคกลางยุคปลายเกิดขึ้นนะครับ เอาตามนี้ ถ้าพูดไปก็จะมากฟาร์มก็จะเหมือนคลิปก่อนๆได้กล่าวไว้แล้วก็ลองไปศึกษาดูเนี่ยดูด้านข้างสิครับ ด้านข้างพระสมเด็จควรจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ สมาชิก ควรจะเป็นลักษณะอย่างนี้ตามที่กล่าวแล้วดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลังเขาก็จะไม่ไม่เป็นคม เนี่ยมนๆทื่อๆอย่างนี้นะ รอยปูไต่รอยหนอนด้น แม้กระทั่งเราก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมครับนี่รอยปูไต่ รอยหนอนด้นบ่อน้ำตาตามที่เราเรียกดูอีกข้างเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ การปาดเนี่ยเราก็ทราบกันปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดอย่างนี้ เราจึงเห็นลักษณะการโยกการเอียงไป นะ เนี่ย เดี๋ยว ช่วงนี้คลิปนี้จะนำเอาพระที่ ถามไถ่กันมาเยอะนะเรียกว่า Talk of the Town มาให้สมาชิกดูเลยทีเดียว เนี่ยอย่างนี้เรียกว่าพิมพ์ใหญ่โยมีจริงปรากฏจริงหลักฐานร่องรอยชัดเจนนะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเขาจะมี เรียกว่า แร่เหล็กไหลด้วยจะให้เพื่อนๆได้ดูอันนี้คือเต็มองค์นะ เพื่อนสมาชิกคุ้นตา เต็มองค์แล้วนะครับ ต่อไปจะให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันแบบใกล้ๆว่าพิมพ์ใหญ่โยโบราณก็เป็นยังไงนะ เวลาเราดูนะเราก็พ่อใหญ่มหาย้ำอยู่เสมอนะครับเราก็มา เรียกว่า มีสตินะ พิจารณาเหตุผลร่องรอยการเกิดขึ้น ศึกษาพระสมเด็จต้องศึกษาด้วยตา สัมผัสด้วยใจนะครับให้เพื่อนๆได้ดู เนี่ย นี่คือพระอุระนะ เอามาเรียกว่าเอามารีวิวให้ดูอีกนะหลังจาก Talk of the Town กัน สำหรับองค์นี้ เมื่อกี้สมาชิกดูเต็มองค์แล้วเรามาดูใกล้ๆกัน เห็นไหมครับ <coughs> เนี่ย พิมพ์ใหญ่ยุนะ อกกระบอก ที่เราสังเกตนะ เหมือนเราตามหาร่องรอยนะเพื่อนๆนะเราตามหาร่องรอยหลักฐาน ตามที่เราเชื่อนะ ในมุมที่เราเชื่อเราเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นลักษณะ ด้านในแขน นะ ด้านในแขน เนี่ยเห็นไหมครับ แขนเขาด้านในนี่ ม้วนหดเข้าไปด้านในนะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ไหลตกทั้งสองข้างเห็นไหมครับ คราบน้ำมันตังอิ้ว ช่วงพระอุระเขานี่ก็จะลาดชันลงมา เป็นคลื่นเลยนะนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ด้านในแขนนี่เป็นคลื่นเลยนะ เป็นคลื่นเนี่ย เป็นคลื่นเลยพระอุระเห็นไหมครับนี่ ข้อสังเกตนะครับแล้วก็มาดูพระพักนี่ บนกลมเป็นผลมะตูมเลย แล้วเราก็จะเห็นเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นเนี่ยเม็ด เรียกว่า เม็ดเหล็กไหลนะครับ ที่สำคัญก็คือที่พระยมหา พูดอยู่บ่อยๆคือตกท้องช้างนะ เราก็จะเห็นว่า เกศเนี่ยตกท้องช้าง เห็นไหมครับ ยุบไปหาพื้นพระแล้วก็สะบัด พาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไป เนื้อเขานี่เป็นเนื้อ เนื้อลักษณะนี้เรียกว่าเนื้อขี้เถ้านะ เนื้อผงขี้เถ้า เพื่อนๆดูเม็ดนี้ ที่พระมหาชี้นี่คือเม็ด แร่เหล็กไหลนะ เหล็กไหลเงินยวงหนึ่งเม็ดแล้วมาดูเม็ดที่สอง เห็นไหมครับ นี่คือเม็ดที่สอง มีสามสี่เม็ดนะองค์นี้เพื่อนๆ <coughs> เอาแม่เหล็กมาดูดูติดนะครับนี่คือเม็ดแดงเห็นไหมครับนี่เม็ดแดง เม็ดหยกเห็นไหมครับเม็ดหยกนะ เนี่ยเม็ดแดงแล้วก็รอบขอบมวลสารที่ยุบไปเนี่ย คมเลยนะเพื่อนๆเขาไม่เรียบตึงนะเนี่ย เราดูเม็ดนี้ก็ได้นะชัดเจน เนี่ย มวลสารยุบลงไปขอบก็จะคมเห็นไหมเพื่อนๆนี่คม นี่เหมือนกันจุดนี้นะครับ เนี่ย ก้อนมวลสารยุบขอบก็จะคม นะครับ นี่คือด้านหน้า เรามาดูด้านหลัง เดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูใกล้ดูไกล เรามาวิเคราะห์กัน ว่า Talk of the Town องค์นี้เป็นยังไง รอยปูไต่นะเนี่ยคือรอยปูไต่ รอยปูไต่นะครับบ่อน้ำตานี่เม็ดหยกนะที่เพื่อนๆเห็นนี่คือเม็ดหยก เห็นไหมครับนี่นี่คือรอยปูไต่ นี่คือด้านหลัง เม็ดแดงเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันแบบใกล้ๆให้เพื่อนๆได้ดู ดูเนื้อสิครับ ดูเม็ดเหล็กไหล เหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวง เห็นไหมเพื่อนๆสนิมน้ำสนิมเหล็กเกิดขึ้นชัดเจนเห็นไหมครับนี่ อยู่ในเนื้อผ้า ถ้าเราเจออย่างเงี้ย เก็บเลยนะเพื่อนๆจะเป็นพิมพ์ที่เราไม่เคยรู้จักที่พระมหาบอกพิมพ์ใหญ่โยนี่พิมพ์โบราณนะ เราจะได้ไปข้องใจอย่าได้ไปติดใจ เราดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติเจ็บเลย พ่อมหานะครับนี่เราเห็นไหมครับนี่ นี่คือเม็ดหยกนะครับนี่เนี่ยเม็ดหยก ที่พระมหาชี้อยู่เนี่ยเม็ดหยก เนี่ยรอยปิรอยแตก ก็อย่างว่าเลยครับพิมพ์อย่างนี้เอาไปขายให้ใครเขาก็ไม่ซื้อ ไม่ซื้อเพราะเขาไม่เคยเห็น เป็นพิมพ์ไม่นิยมเขาว่าอย่างนั้นนะ รอยปิรอยแตกของท่านเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ดูความงาม ดูลักษณะเม็ดหยกยังเห็นเขียวเลือนลางหลายจุดหลายเม็ดนะ เพื่อนๆมาดูเม็ดนี้นะครับ เนี่ยเหล็กไหลเงินยวงเห็นไหมครับ เหล็กไหลเงินยวง นี่เราก็จะเห็นเม็ดหยกอีกนะเขียวเลยทีเดียว เม็ดแดงเห็นไหมครับ เส้นพุทธคุณ เส้นผงพุทธคุณเส้นพุทธคุณ ที่ไปมหาชีนี่นี่ก็เม็ดแดงเห็นไหมครับ เรามาดูด้านหลังกัน ดูด้านหน้าแล้วดูด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆสมาชิก คลาสสิกมากนะครับองค์เนี้ย รอยปิรอยแตก เม็ดหยก เห็นไหมครับเม็ดหยก ร่องรอยการเกิดขึ้นของท่านนะครับ นี่เราก็จะเห็นเป็น เม็ดเหล็กไหลเงินยวงนะครับเนี่ย เม็ดเหล็กไหลเงินยวงเอาแม่เหล็กมาดูดดูติดนะเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เราดูด้านด้านหลังนะ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะ ดูหน้าดูหลังดูด้านข้าง เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดหยกอย่างนี้นะครับเม็ดหยกเห็นไหมครับ นี่คือเม็ดหยกนะครับ เม็ดหยกแล้วมาดูเม็ดทองคำเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆยุคแรกๆนะมีทั้งทองคำ เม็ดหยกนะเนี่ยเนี่ยเม็ดทองคำนะเห็นไหมเพื่อนๆพิมพ์ใหญ่โยเราไม่เคยได้ยิน ตอกอบเท้ากันนะ โอ้คอมเมนต์กันมาถล่มทลายนะครับองค์นี้ เขาจะดูว่าพิมพ์ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอนะก็ก็ใช่ครับยุคโบราณนะยุคแรกไงเนี่ยเพื่อนๆเม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดแดงต้องเป็นอย่างนี้นะครับพระสมกอกำแพงเนี่ยต้องแดงเข้มแดงน้ำตาลอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ย ความงามของท่าน เม็ดแดงเม็ดดำเยอะนะเพื่อนๆองค์เนี้ยครบ อย่างนี้เก็บเลยนะเพื่อนๆ แต่หาไม่มีแล้วนะครับไม่เจอแล้วเนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยก ไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสไม่มีวาสนาคงลำบากที่จะได้เจอนะครับ บ่อน้ำตา โบราณเรียกว่าบ่อน้ำตานะครับ เราดูทุกมุมดูทุกจุดนะเพื่อนๆ เม็ดหยกอีกเจอเม็ดหยกนะเม็ดหยกเม็ดแดงเม็ดทองคำครบนะครับองค์เนี้ย เม็ดแดงเม็ดดำ ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ